สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บขส.สกลนครแห่งที่2นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปสอบนะครับ ที่สนามสอบแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ สนามสอบคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ วันนี้วันที่ 19 ก็สอบวันที่ 20 นะครับ สอบทั้งวันเลย 9 โมงถึงบ่าย 3 ก็ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มนิดๆนะครับ รถจะเดินทางออกจากสกลนครตอนทุ่มครึ่งนะฮะ ถึงที่นู่นก็ประมาณตี 5ถึง6 โมงได้นะครับ ก็ในวันนี้เราจะเดินทางไปสอบกันนะครับ มาติดตามกันดูนะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศภายในบขส.สกลนครนะครับ ก็ คนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ผมขึ้นรถคันนี้นะครับ 999 กรุงเทพสกลนะฮะ เดี๋ยวเขาสตาร์ทรถแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ขึ้นไปเพราะว่าผมอยากนั่งเล่นก่อนสักครู่ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ม.ธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาก็ ประมาณ 7:40 นะครับ ผมได้เดินทางมาถึงที่นี่ประมาณ 6:30 แล้วแหละ ก็ไปกินข้าวแล้วก็จัดการธุระส่วนตัวมา ตอนนี้ก็คนสอบก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สงสัยยังเช้าไป หรือว่าคนสอบน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ชมบรรยากาศรอบๆตอนที่ผมนั่งอยู่นะฮะ เริ่มสอบก็9 โมงนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะขอเวลาเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบก่อนนะครับ เพื่อทบทวนความรู้เนาะ ไม่ค่อยได้อ่านมาเลยก็ เดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วก็ไปทำธุระ ต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาทุ่ม 15 นาทีนะครับ ผมอยู่ที่สถานีขนส่งรังสิตนะครับ ผมได้จองรถไว้ ก็คือรถออกจากหมอชิตตอนเวลาทุ่ม 10 นาที คนขายตั๋วบอกว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง 30 นาทีถึง 40 นาทีจะเดินทางมาถึงที่บขส.รังสิตนะครับ ก็ประมาณทุ่ม 40 ทุ่ม 50 รถน่าจะมาถึงฮะ ตอนนี้ผมก็นั่งรอรถนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของบขส.รังสิตในช่วงเวลาประมาณทุ่ม 15 นะครับ ก็ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตลอดเวลาที่ผมมาสอบแล้วมาขึ้นรถที่บขส.รังสิตนี้ปกติคนจะเยอะมากกว่านี้เลย แต่วันนี้รู้สึกแบบ คนโล่งเป็นพิเศษนะครับ ก็รถของเราน่าจะมาในชานชาลาที่ 4 3 4 5 เลยนะครับ ที่ผมเคยขึ้นนะ เดี๋ยวเราดูตอนรถมาแล้วกันนะครับ ครับ ตอนนี้รถก็ได้มาถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้ทุ่ม 50 นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาที มาจอดที่ชานชาลาที่ 5 นะฮะ ตามที่ผมแนะนำไว้นะครับ ก็ คนก็กำลังขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวผมก็เตรียมตัวจะไปขึ้นรถแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ก็ สอบเสร็จแล้วก็ เดินทางกลับเนาะพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็เข้างาน 8:30 พอดีก็แทบจะไม่ได้พักผ่อนกันเลย ก็อาศัยนอนบนรถเอาก็นอนได้เท่าที่นอนนะครับ ก็ EP นี้เป็น EP แรกนะฮะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรืออยากแนะนำติชมยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ